สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เคยซื้อแผ่นเกม Nintendo Switch หรือว่ากำลังจะซื้อแผ่นของเขา แล้วงงว่า เอ๊ะ ข้างในมันมีของอย่างนี้ครบหรือเปล่านะครับ แผ่นมือหนึ่งข้างในมันควรจะมีอะไรบ้าง วันนี้นะครับผมจะเอาแผ่นเกมของ Nintendo Switch นะครับ หลายๆเกมเลยนะครับ มาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ จะได้คลายข้อสงสัยกันเลยว่า เวลาเราซื้อแผ่นเกมมาเราได้ของมาแบบนี้ถูกต้องแล้วหรือเปล่านะครับผม มาเริ่มกันที่เกมแรกเลยนะครับ ก็คือ Minecraft Dungeon ปกตัวนี้เป็นปก Ultimate Edition นะครับผม แต่พอแกะออกมาปุ๊บ อ่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ทั้งที่ในเกมเกมนี้รวม ดี แอล ซี ครบทุกๆตัวแล้วนะครับแต่อย่างเกมต่อมานะครับ WarioWare นะครับ ตัวปกของเขานะครับ สังเกตว่าที่มุมขวาล่างนะครับ เขาจะมีสติกเกอร์ใบอนุญาตนำเข้านะครับ จากผู้จัดจำหน่าย แต่ว่าพอเราแกะซีลออกมา ตัวสติกเกอร์นั้นก็หลุดไปกับซองพลาสติกซีลนะครับ เปิดออกมาปุ๊บนะครับ ไม่มีคู่มือแต่ว่าเป็นปกสองชั้น ภาพสีข้างในสวยเลย มาดูที่เกมต่อมากันนะครับ ตัวนี้เป็น Crash Bandicoot นะครับ เกมเก่าแก่ตั้งแต่ยุค PlayStation เลยนะครับ แต่ว่าคราวนี้เขาเป็นภาคสี่นะครับ ห่างหายไปนานเลยไม่ได้ออกเกมมาเป็น สิบ ปีนะครับ ทีนี้พอเขาเอามาออกเป็นภาคสี่ภาคล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าข้างในเขามีอะไรให้แฟนเกมเก่าแก่นะครับ จะได้หายคิดถึงกันไหมนะครับผม แต่ว่าพอเราค่อยๆแกะซีลออกมาแล้วเปิดดูข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ตลับเกมเปล่าๆนะครับผม เรามาดูเกมต่อมากันนะครับ ก็คือเกมเฉพาะกลุ่มนะครับ ก็คือ King Bounty นะครับผม ตัวเกมนี้แปลกสักหน่อยเพราะว่าสติกเกอร์ที่แปะตรงซีลนะครับ มันเป็นสติกเกอร์แปะเลทแล้วก็แปะทับลงไปในซองพลาสติกนะครับผม แต่พอเราแกะตัวซีลพลาสติกออกนะครับ แกะเจ้าซองครอบออกมาปุ๊บนะครับ สังเกตว่าตัวสติกเกอร์ที่บอกเรทมุมซ้ายล่างนะครับ มันก็ติดหลุดออกมากับตัวพลาสติกที่เราซีลด้วยนะครับผม ทีนี้พอมันติดหลุดออกมาปุ๊บนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ากล่องดั้งเดิมของมันนะครับ อ่าเนี่ยครับเป็นโซนญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้พอเราเปิดเกมเข้ามานะครับ สังเกตว่าข้างในนะครับจะมีโค้ดเอาไว้ให้เราไปกรอก ดี แอล ซี ที่อยู่ใน Nintendo eShop นะครับ มาดูที่เกมต่อมากันนะครับ Monopoly หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับ ปกเกมนี้แปลกตรงที่ว่าเขามีสองภาคอยู่ในแผ่นเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นพอเขามีสองภาคในแผ่นเดียวนะครับ เราก็คาดหวังว่าข้างในคงจะมีตัวโค้ดหรือว่าคงจะมีอะไรพิเศษนะครับ แต่ปรากฏว่าพอเราค่อยๆแกะออกมานะครับ แล้วพอเราเปิดเกมขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราเจอเลยก็คือเป็นปกสองชั้น แต่ว่าข้างในไม่ได้มีโค้ดอะไรเลยนะครับ เรียกได้ว่าข้างในอยู่ในตลับเกมทุกอย่างแล้ว ใส่แผ่นแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ มาที่เกมต่อมานะครับ ก็คือ Family Trainer นะครับ ตัวเกมนี้นะครับอาจจะแปลกสักหน่อยเพราะว่าตัวเกมเขามีอุปกรณ์เสริม ก็คือจะมีตัวที่ติดไว้กับขานะครับ แล้วก็สวมจอยคอนเพื่อเล่นออกกำลังกาย ในกล่องเกมนะครับเขามีอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับผมสามารถซื้อตลับเกมตัวนี้แล้วก็ได้อุปกรณ์เสริมของเขาแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติถ้าใครที่ต้องการออกกำลังกายนะครับ ก็ใน Nintendo Switch นะครับเขาก็มีเกมออกกำลังกายสไตล์นี้เยอะเลยนะครับ บางเกมก็มีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเข้ามาด้วย มาลองดูเกมนี้กันนะครับ สังเกตว่าตัวกล่องเป็นกล่องกระดาษนะครับ พอเราแกะซีลออกมาปุ๊บนะครับ ข้างในก็จะมีกล่องกระดาษออกมาให้เราแกะอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งในนั้นนะครับผมเขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงตัวตลับเกมให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราแกะออกมาปุ๊บเพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าตัวที่เราต้องใช้เล่นกับอุปกรณ์เสริมก็คือตัวที่สวมเข่าเขาก็มีแถมมาให้ในชุด แล้วเขาก็จะมีตัวตลับเกม Nintendo Switch ให้ด้วยนะครับ ซึ่งไอตัวตลับเกม Nintendo Switch ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราแกะต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะคล้ายกับที่เมื่อกี้เราแกะเกมต่างๆมาเห็นไหมฮะ พอเราแกะออกมาปุ๊บนะครับ แกะซีลออกมาแล้วเราก็เปิดออกมาข้างในก็จะมีตัวแผ่นเกมนะครับ ที่เอาไว้เล่นกับเจ้าอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับ เพราะบางครั้งนะครับเวลาเราซื้อเกม เราก็จะสังเกตว่าข้างในอาจจะมีของหรือไม่มีของหรืออะไรก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติเห็นไหมฮะ ทีนี้พอเราได้เกมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองลองเสียบตลับเกมดูนะครับ ตอนนี้เราไม่มีไอคอนอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่เกมครั้งแรก มันก็จะขึ้นไอคอนมา อย่างตัวนี้เป็น Minecraft Dungeon ตัว Ultimate นะครับ เดี๋ยวพอเราอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว ดี แอล ซี ทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยไม่ต้องกรอกโค้ดเพิ่มนะครับ หรืออย่าง WarioWare นะครับ ใส่ไปปุ๊บนะครับ ตัวเกมเขาก็มาให้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมต่อมากันนะครับ สังเกตว่าเจ้า Crash Bandicoot นะครับภาคสี่นะครับ ใส่ไปปุ๊บนะครับ ตัวไอคอนเกมเขาก็ขึ้นมานะครับเนี่ยครับผมมันก็เลยเป็นข้อดีของการเล่นตลับนะครับ ก็คือมันไม่กินพื้นที่นะครับ ใส่ปุ๊บนะครับเราก็เล่นได้เลย สังเกตว่าถ้าซื้อดิจิตอลนะครับ พื้นที่มันจะเยอะกว่าตลับนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ตัวเกมที่ King Bounty นะครับ สังเกตว่าใส่มาปุ๊บมันก็ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวตลับไม่ล็อกโซนนะครับ ซื้อที่ไหนก็เล่นได้นะครับ ผมซื้อประเทศไหนก็เล่นได้หมดเลย Monopoly นะครับ เกมเศรษฐี ใส่ไปปุ๊บนะครับ มี สอง ไอคอนเกมขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเกมออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปปุ๊บนะครับ ไอคอนเกมเขาก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลาซื้อเกมนะครับ ก็จะได้แบบนี้มานะครับ ทุกๆเกมก็จะคล้ายๆกัน เป็นอย่างไรบ้างครับ หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลเวลาเพื่อนๆเอาไว้ซื้อเกม Nintendo Switch กันนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ